ช่วงคนดังฝากถาม สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะเรียนรบกวนคุณหมอนะครับ ผม เกิดแล้วก็เติบโตมาที่เยาวราชนะครับ ซึ่งจำได้ว่าสมัยเด็กเนี่ยอากาศที่นั่นเนี่ยแย่มาก ตัวเองก็เลยเป็นคนที่ จะ เป็นโรคที่เรียกว่าไซนัสมาตลอดนะครับ กลางคืนรู้สึกว่าจมูกยังไงก็ต้องตันสักข้างหนึ่งหายใจไม่ทั่วท้องเลย นะครับ ก็อยากจะเรียนถามคุณหมอนะครับว่าไอ้โรคไซนัสเนี่ยนะฮะ <coughs> มีโอกาสจะหายขาดไหมครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหมนะฮะ ในวันนี้ก็ใช่ว่าอากาศในกรุงเทพดี นะครับ ก็อยากจะรับฟังความคิดเห็นดีๆจากคุณหมอ ก็คุณหมอช่วยทีนะครับ
โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับประสบปัญหาอยู่แล้วก็อย่างที่เราทราบกันครับใครที่มีปัญหาแบบนี้นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเหมือนกันนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของไซนัสนี่แหละครับแล้วก็ยังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านของหูคอจมูกจากโรงพยาบาลศิริราชนั่นก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปารยะ อาศนะเสนนะครับซึ่งยังอยู่กับเราในช่วงที่สองของ The Doctor's Variety กันนะครับรวมทั้งหมอปองด้วยนะครับสวัสดีหมอปองแล้วก็สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเริ่มงงแล้วเดี๋ยวจะเรียกอาจารย์เดี๋ยวจะเรียกคุณหมอ <laughs> นะครับ ก็คงจะถามก่อนเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยได้ยิน แต่ผมมีความรู้เกี่ยวกับมันน้อยมากจริงๆเพิ่งมารู้ตัววันนี้ว่าเกือบจะไม่รู้จักเลยก็ว่าได้สำหรับไซนัสจริงๆแล้วคืออะไรครับ
ไซนัสแล้วจริงๆก็คือโพรงอากาศนะครับที่อยู่ข้างๆหรือรอบๆจมูกนั่นเอง
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางจมูกตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
คือใน อ๋อไม่ใช่ครับปกติเนี่ยไซนัสเราเนี่ยมันก็คือเป็นโพรงอากาศที่อยู่ในกระดูกเรากระดูกบริเวณใบหน้านั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งอันที่ใหญ่ที่สุดก็คืออยู่บริเวณโหนกแก้มเราเราเรียกว่าไซนัสที่โหนกแก้มหรือ
ครับ
maxillary sinus นะครับ
อืม
แล้วก็เรามีตรงหน้าผากครับเราเรียกว่า
ครับ
โพรงอากาศ frontal หรือ frontal sinus
อืม
นะครับแล้วก็จะมีอยู่ข้างๆลูกตาเราอยู่ตรงข้างๆสันจมูกทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ
เนี่ยเหรอฮะ
ครับเราเรียกว่า ethmoid sinus
อืม
แล้วก็ยังมีไซนัสที่ฐานสมองซึ่งเราไม่สามารถจะเห็นได้อยู่ลึกๆเข้าไปข้างในนะครับเราเรียกว่า sphenoid sinus
คำว่าโพรงอากาศตรงนี้เนี่ยทำไมเราต้องมีฮะมันมันเกี่ยวกับการที่เราเอาไว้ใช้หายใจหรืออะไรไหมหรือไม่เกี่ยวเลย
คือจริงๆแล้วปัญหาเรื่องของไซนัสหรือโพรงอากาศเนี่ยจริงๆเรายังไม่ค่อยทราบแน่ชัดครับว่ามันหน้าที่อะไรแต่ว่าเราสันนิษฐานว่าหนึ่งมันอาจจะช่วยทำให้กะโหลกศีรษะเราเบาขึ้นนะครับเวลาเราไปต้องอยู่ในน้ำต้องว่ายน้ำอะไรอย่างนี้อันที่สองก็คือมันอาจจะเป็นฉนวนความร้อนคล้ายๆ
อืม
shock absorber นะครับเวลาศีรษะเราไปกระแทกกับอะไรเงี้ยตรงนี้มันอาจจะเป็นคล้ายๆ
อืม
shock absorber
อ๋อ
รับแรงกระแทกทำให้
เบาลง
เบาลงนะครับหรือว่าบางคนเชื่อว่ามันช่วยปรับอากาศด้วยให้อุ่นและชื้นขึ้นเพราะปกติไซนัสเนี่ยจะมีรูเปิดเข้ามาในโพรงจมูก
อืม ครับ
นะครับเพราะงั้นเยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยจะ ต่อเชื่อมกับเยื่อบุโพรงไซนัสเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะช่วยทำหน้าที่ในการปรับอากาศให้อุ่นและชื้นขึ้น
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ไซนัสเนี่ยยังสร้างสารคัดหลั่งเข้ามาในจมูกก็เชื่อว่าช่วยป้องกันเชื้อโรคนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหน้าที่ไซนัสจริงๆแล้วเรายังไม่ค่อยทราบแน่ชัดแต่ว่ามีทฤษฎีที่กล่าวว่ามันน่าจะช่วย จมูกเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
ซึ่งไซนัสตรงนี้คนปกติทุกคนจะมีไซนัสบรรดาที่นี้ที่พูดถึงทั้งหมด
คือไม่ทั้งหมดฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไซนัสเนี่ยในระยะระหว่างการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะไม่มีไซนัสที่ ตรงบริเวณกระดูกหน้าผากนะครับบางคนไม่มีหรือว่ามีเล็กในเรื่องของไซนัสที่บริเวณโหนกแก้มเพราะงั้นก็ไม่เสมอไปที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีไซนัสครบทั้งสี่คู่
อืมครับผม
นะครับบางคนอาจจะมีแค่สาม
อืม
หรือบางคนมีแต่เจริญเติบโตไม่เต็มที่ก็เป็นไปได้ครับ
ครับผมเคยได้ยินนะฮะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะฮะแม้แต่แบบเขาบอกว่าไอ้โพรงตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่าโพรงตรงนี้เขาเรียกว่าไซนัสมาก่อนเขามันเขามีคนเขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการร้องเพลงด้วย
อืม
มันทำให้เสียงแบบ
ก็
resonance คือแบบมีความกังวานแล้วเขาเลยบอกว่าคนคนคนผิวสีเนี่ยซึ่งมีลักษณะกะโหลกที่โหนก
อืม
หน้าผากนูนจมูกนูนทุกอย่างเนี่ยมันจะมีโพรงอากาศตรงนี้เยอะทำให้เวลาร้องแล้วเสียงมันมันเหมือนเราร้องเพลงในห้องน้ำฮะเสียงมันจะแบบกังวานอะไรเงี้ย
ครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่อันหนึ่งที่เชื่อว่า
ครับ
ว่าอาจจะเป็นหน้าที่หนึ่งของไซนัส
อืม
นะครับ
แต่การที่ไม่มีนี่คือก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติถูกไหมครับ
ครับไม่ผิดปกตินะครับ
ครับ
ในทางตรงกันข้ามก็อาจจะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องไซนัสเพราะว่าไม่มีไซนัสก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับไซนัสนั่นเองครับ
อ่ะ ครับแล้วสรุปเวลาที่มีคนพูดว่าผมเป็นไซนัสฉันเป็นไซนัสค่ะก็คือเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของโพรงอากาศตรงนี้นั่นเอง
ครับส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงว่าไซนัสอักเสบ
ครับ
ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเข้าใจค่อนข้างผิดเพราะว่าเมื่อมีอาการทางจมูกเนี่ยใครๆก็จะว่าเรื่องของไซนัสตลอด
อืม อืม
ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ถูกนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่บอกว่ามีปัญหาไซนัสประมาณร้อยละแปดสิบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาไซนัสเป็นปัญหาเรื่องของจมูกอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
แล้ว มันมันอาการลักษณะมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เป็นไซนัสสำหรับผมเองผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับเป็น ลูกพี่ลูกน้องท้องเดียวกันคลานตามกันมากับอาการเป็นหวัดไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าไซนัสเนี่ยมีช่องเปิดกับต่อกับโพรงจมูกเพราะฉะนั้นอาการของไซนัสเนี่ยจริงๆก็คืออาการหนึ่งก็คือเป็นอาการทางจมูกเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือน้ำมูกไหลลงคอนะครับส่วนใหญ่หวัดแล้วเนี่ยหวัดเนี่ยจะเป็นสาเหตุของไซนัสอักเสบเฉียบพลันที่พบได้บ่อยที่สุด
ครับ
นะครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเวลาเราเป็นหวัดเนี่ยเยื่อบุจมูกเราจะบวมเมื่อบวมก็มีโอกาสที่จะไปอุดรูเปิดของไซนัส นะครับเพราะฉะนั้นหวัดที่ให้การรักษาที่ถูกต้องแล้วก็หายไวก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไซนัสตรงกันข้ามไซนัสอักเสบส่วนใหญ่จะเกิดจากหวัดที่รักษาไม่หายนั่นเอง
อืม
เพราะเยื่อบุจมูกบวมมากๆก็ไปอุดรูเปิดไซนัสทำให้สารคัดหลั่งในไซนัสเนี่ยออกมาในโพรงจมูกไม่ได้เกิดการคั่งค้างของสารคัดหลั่งอยู่ทำให้เกิดไซนัสอักเสบขึ้นมานะครับ
ครับ และอาการของมันจะส่งผลเสียต่อเรายังไงบ้างครับถ้ามันเป็นอักเสบขึ้นมาแล้ว
ก็ อาการของไซนัสอักเสบก็เมื่อกี้ที่ผมเรียนให้ทราบก็คือมีเรื่องของอาการคัดจมูก
ครับ
มีการน้ำมูกไหล
อืม
น้ำมูกไหลลงคอก็อาจจะเป็นเสมหะ
ครับ
บางคนการรับกลิ่นเนี่ยก็จะเสียไปเพราะว่าเซลล์ประสาทการรับกลิ่นเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณของส่วนบนของโพรงจมูก
อืม ครับช่วงนี้เหรอ
เมื่ออากาศ เมื่ออากาศเข้าไปในจมูกไม่ได้การรับกลิ่นก็จะน้อยลง
ครับ อืม
คราวนี้ไซนัสเนี่ยเราต้องนึกภาพนิดนึงว่ามันมีรูเปิดในจมูกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เยื่อบุจมูกบวมเข้าไปอุดรูเปิดทำให้การไหลเวียนของอากาศในไซนัสไม่ดีเมื่ออากาศไหลเวียนไม่ดีก็จะมีการปวดตื้อๆบริเวณโหนกแก้มบริเวณของเอ่อโพรงหน้าผากหรือบริเวณบริเวณหัวตานะครับนี่คืออาการของไซนัสอักเสบครับ
อืม ครับ ครับซึ่งก็อยู่ที่ความรุนแรงมากน้อย
ครับ
ถ้าเป็นมากก็จะปวดมาก
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วคนไข้มีมีวิธีการ ดูเบื้องต้นไหมครับว่าตัวเองเป็นไซนัส
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราวินิจฉัยไซนัสก็คือหนึ่งก็คือเป็นหวัดที่ไม่หายภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน เวลาเราเป็นหวัดธรรมดาหรือจมูกอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะหายภายใน เจ็ดถึงสิบ วันถ้าผู้ป่วยปฏิบัติตัวถูกต้องนะครับถ้าเป็นหวัดที่เรื้อรังนานกว่านั้นเราก็ต้องสงสัยว่าเป็นไซนัสอักเสบอันที่สองก็คือมีอาการอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เป็นอาการของไซนัสเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามผู้ป่วยมีอาการของไซนัสอักเสบแล้วก็มีประวัติว่าเป็นหวัดเรื้อรังเกิน
ครับ
เจ็ดถึงสิบ วันอันนั้นแหละครับจะเป็นตัวที่จุดความสงสัยให้กับแพทย์ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของไซนัสอักเสบแล้วครับ
อืมถ้างั้นคนที่จะเป็นไซนัสอักเสบต้องเป็นหวัดเท่านั้น
อ๋อไม่จำเป็นครับอันนั้นคือสาเหตุที่พบบ่อยที่สุด
อืม
นะครับนอกจากนี้ไซนัสอักเสบยังอาจจะเกิดจากอีกหลายสาเหตุนะครับเช่นอุบัติเหตุก็เป็นไปได้
อืม
นะครับเช่นอาจจะมีแรงกระแทกบริเวณใบหน้าแล้วก็ทำให้ท่อนะครับรูเปิดของไซนัสกับโพรงจมูกตีบตัน
ครับ
ก็อาจจะมีไซนัสอักเสบได้หรือมาจากฟันก็ได้ครับเพราะว่าเราลองนึกถึงฟันบนฟันบนของเรานะครับโดยเฉพาะฟันกรามซี่ที่หนึ่งสองเนี่ยมันจะอยู่ชิดกับบริเวณไซนัสโหนกแก้ม นึกภาพออกไหมฮะฟันอยู่ตรงนี้ไซนัสอยู่ตรงนี้เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีรากฟันอักเสบ
ครับ
มันก็อาจจะทะลุขึ้นมาทำให้เกิดไซนัสอักเสบด้านเดียวได้
อืม อ๋อ
นะครับหรือแม้แต่มีก้อนอะไรบางอย่างในโพรงจมูกไปอุดรูเปิดตรงที่เชื่อมระหว่างจมูกกับไซนัสตรงนั้นก็เกิดไซนัสอักเสบได้โดยที่ไม่ต้องเป็นหวัด
ก็คือสารคัดหลั่งมันก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้มันก็
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไซนัสอักเสบเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุเพียงแต่ว่าหวัดเนี่ยเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดที่ทำให้เกิดไซนัสอักเสบเฉียบพลัน
อักเสบขึ้นมาอีก ครับ